สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับแอดมินน้องนนท์นะครับผม วันนี้พบกันในเวิร์กช็อปที่ สิบสาม นะครับ ในหัวข้อเรื่องทำภาพให้ดูโดดเด่นขึ้นมานะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เปิดภาพที่เราต้องการจะทำให้มันดูโดดเด่นขึ้นมานะครับผม จากนั้นก็ใช้เครื่องมือ Quick Selection Tool นะครับ เลือกเป็นบวกนะครับผม ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ลากไปที่จุดที่เราจะต้องการทำให้มันเด่นนะครับ โอเค คร่าวๆนะครับ ก็ส่วนที่เกินก็เลือกเป็นลบนะครับ แล้วก็มาเก็บรายละเอียดเอา โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้เรากด Ctrl นะครับ Ctrl แล้วก็ Shift แล้วก็ I นะครับผม จากนั้นไปที่ Image นะครับ ไปที่ Adjustment แล้วก็มาที่ Black and White นะครับผม แค่นี้ภาพก็จะดูเด่นขึ้นแล้วครับ ครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใน workshop หน้ากับแอดมินน้องนนท์นะครับ บ๊ายบายครับ